สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสนีหนุ่มใต้ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ซ่อมรถอยู่ดีๆ ก็มีลมตะวันออกมาอย่างแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเป็นระลอกระลอกครับ โน่น ดูใบมะพร้าวครับ นี่แค่ออเดิร์ฟนะครับ เดี๋ยวถ้าหนักจริงๆ จะตายดูนู่นครับ ยอดใบกล้วย วันนี้วันที่ 5 มกราคม 64 นะครับ ลมตะวันออกเริ่มมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ พัดประเภทว่าใบกล้วยไม่สามารถนำมาห่อขนมได้นะครับ เดี๋ยวถ้าลมหนักจริงๆ ก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ